ความรักก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวนะ วันนี้เพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวมาเครื่องก๋วยเตี๋ยวเลยมีเครื่องปรุงอะไรบ้างน้ำตาลหวานเชียวทานอะไรเธอทานก๋วยเตี๋ยวอ่ะนึกออกไหมหวานน้ำส้มโอ้โหเปรี้ยวมาเลยเปรี้ยวมาเลยแต่งตัวเปรี้ยวอือหือเปรี้ยวอะไรกลิ่นตัวเปรี้ยวมาเลยเทียวน้ำท่าไม่เคยอาบอาบตอนเช้าด้วยเนี่ยเอาความจริงมาพูดด้วยนะน้องส้มเนี่ยเออเผ็ดเลยพริกเนี่ยโอ้โหบางทีมันเผ็ดมันโอ้ยชีวิตมันเผ็ดเหงื่อแตกเหงื่อแตนลำบากลำบนบางทีก็น้ำปลามาเลยเค็มเค็มเนอช่วงตังเหลือน้อยไงเค็มเจ้ะเปรี้ยวหวานมันบางคนใส่ถั่วไงใส่ถั่วลิสงไงนะเปรี้ยวหวานมันเค็มก็มีทุกรสชาติผสมให้กลมกล่อมบางคนอาจจะไม่ชอบน้ำตาลไม่ใส่ช่วงนี้ไม่หวานไม่ใช่คนหวานไม่ใช่คนโรแมนติกแต่จริงใจนะเฟ้ยนี่บางคนอาจจะไม่หวือหวาไม่เปรี้ยวไม่อะไรเลยนะบางคนก็อาจจะไม่เค็มหรืออาจจะไม่มันแต่อย่างละนิดอย่างละหน่อยผสมผสานกันเข้าไปก็อร่อยอร่อยได้และคนเราก็จะชอบไม่เหมือนกันคนชอบหวานบอกหวานอร่อยคนไม่ชอบหวานบอกอืมหวานไม่อร่อยนะสำคัญที่สุดก็คือปรับให้เข้ากันให้ได้เออให้เป็นก๋วยเตี๋ยวเด้อให้มันอมลอมเด้อให้มันนัวเด้อปรุงให้มันดีซึ่งศิลปะการปรุงคนไทยเราสุดยอดคนไทยเราปรุงโดยที่ไม่ต้องชิมก่อน <laughs> ใส่เสยหูเสยว่าขาดหยังความลับบางคนเขาก็เดาๆนะน่าจะอย่างนั้นน่าจะมีเติมไปเลยอุ้ยเติมลงตัวก็ดีไปแต่ถ้าเติมเกินไปก็ลดน้อยถอยลงไปปรับตัวให้เข้ากันนั่นแหละเออชีวิตคือก๋วยเตี๋ยวอืมแซ่บกี่ขั้นปรุงกันต้มยำไปเลยไม่ต้องปรุงยาก